อันนี้ก็เป็นลำดับขั้นของการที่เราจะ ฝึกละนันทิไปเรื่อยๆจนกระทั่งจิตจางคลายจากความพอใจในขันธ์ทั้งห้า ขณะที่ละนันทิจะเห็นเกิด เห็นดับ ขณะที่เพลินเห็นเกิดละนันทิเห็นดับ เราจะเห็นเกิดดับตลอดเวลาจิตดวงหนึ่งดับปุ๊บ สัตว์ยึดจิตดวงใหม่ต่อเกิดการรับรู้เห็นสมุทัยอีกแล้ว เพลินไปสักพัก รู้ตัวทันรีบละเห็นดับนี่คือการท่องเที่ยวในสังสารวัฏไปเรื่อยๆก็อยู่ที่กายเนี่ยพังเมื่อไหร่ดังนั้นจึงบอกว่าชีวิตมันแค่เกิดแล้วก็รอตาย เข้ามายึดได้กายนี้รอกายพังพอกายพัง ความยึดในจิตยังมีอยู่ จิตไปตั้งในภพใหม่ ก็สร้างกายใหม่ขึ้นมา ก็ยึดกายนั้นอีก ก็รอกายพังอีกเหมือนเดิม สมมติได้กายเดรัจฉาน ก็รอกายเดรัจฉานพัง สัตว์ยังยึดจิตอยู่ จิตไปเกาะเทวดาโชคดีหน่อย เศษดินปลายเล็บ ก็ได้กายเทวดา อยู่นานหน่อย กายสัพเพทา กายเทวดาแตกทำลาย สัตว์ยังยึดจิตอยู่ ลงไปนรก ไปอยู่นรกต่อได้กายนรกกายสัตว์นรก หมดอายุขัยกายสัตว์นรก นะ กลับมาเกิดเปรตวิสัยบ้าง นรกต่อบ้างเดรัจฉานบ้าง ก็ได้กายใหม่ รอกายพัง ได้กายใหม่รอกายพังได้กายใหม่นี่ คือการท่องเที่ยววนนี้ ตอนนี้เราได้กายมนุษย์100 ปี โยมก็ต้องทิ้ง ทิ้งในกอในขอ นะ ทิ้งความเป็นเราณวันนี้ ทิ้งผมขนเล็บฟันหนังทิ้งตาที่เรารัก หูที่เรารักจมูกลิ้นกายใจทิ้งหมดเลย ส่วนใจนั้นจริงๆเราทิ้งตลอดเวลาแต่เราไม่รู้สึกว่าเราทิ้ง เพราะมันทิ้งแล้วจับอย่างรวดเร็ว จึงทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยทิ้งใจ เอ๊ะใจอยู่กับเราตลอดจริงๆไม่ใช่ เกิดดับตลอด นะ พระองค์จึงอธิบายว่าขณะที่มีการน้อมไปเนี่ย จะมีตายและมีเกิด คือจิตดวงหนึ่งต้องดับจิตดวงใหม่ต้องเกิด แค่นั้นเอง นะ อันเนี้ย เรียกว่า จะทำให้เรารู้จักความเป็นตัวเราของเราคือสักกายะ โสดาบันจะละสักกายะทิฏฐิ ความเห็นในความเป็นสักกายะได้ ความเห็นในความ เห็นว่า ห้าธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวเราของเรา โสดาบันจะ ละตรงนี้ คือเขาเห็นความไม่เที่ยงนั่นเองเห็นความเกิดความดับ เห็นการแปลเปลี่ยน นะ ดังนั้นอริยะ คือประเสริฐ มีความรู้อะไรมีความรู้ตรงนี้แค่นั้น